อยากให้ชีวิตปลอดภัยไร้กังวล มีผู้ปกปักรักษาคุ้มครอง เรามาดูต้นไม้มงคลต้นนี้ค่ะ ต้นไม้มงคลต้นนี้ก็คือ ต้นพุทธรักษาค่ะ ต้นพุทธรักษาเป็นดอกไม้ที่มีสีสันที่สวยงาม สีโอรส สีส้ม สีแดง สีเหลือง มีหลากสี แต่มีความเชื่อว่าท่านใดที่ได้ปลูกต้นพุทธรักษาแล้ว จะมีสิ่งที่ปกปักรักษาและคุ้มครองคุณได้ค่ะ ธรรมะเตือนไว้ว่า บุญคือเกราะป้องกันที่แท้จริงค่ะ อยากให้ชีวิตปลอดภัย ไร้กังวล มีคนคุ้มครอง หรือมีสิ่งที่ดูแลปกปักรักษา ให้พิมพ์คำว่า ปลอดภัยค่ะ บุญคือเกราะป้องกันที่มองไม่เห็นค่ะ ทำดีไว้ บุญจะคุ้มครองคุณ เป็นเกราะป้องกันที่วิเศษสุด แล้วคุณจะมีความซื่อสัตย์ต่อไป ต้นไม้มงคลที่จะพูดถึงต่อไปนี้จะเป็นต้นอะไร แล้วเจอกันค่ะ